เออผม
อุ้ยมือยาวไปละ เออ
มาพี่ดู
ระวังนะฮะระวังนะฮะ
ตาย
Rejoice now.
เอาดิเสียชีวิต
You can.
ใช้ชีวิต
It is me, Liliana.
เป skill ไปแบบใช้ชีวิต เอ่อไวโอเสียดายเวฟไวโอจัง
Nor sound do I cause, for I run on soft paws.
เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บจัดเลย อีกแล้วว่ะ
Nor sound do I cause, for I run on
ต่อได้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 สวย
An ally has been defeated.
กดตีธรรมดายับยับ
Double kill.
มันน่าจะไปเอาบูนะลิโป้อะ ดูบูดูบู เอาเลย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 
An ally has been defeated.
สวย สวยได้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 หมดนี่แหละ สวย ในที่สุด
Double kill.
ก็ได้จับ signature สักที หลังจากอึดอัดมาสองตา <laughs> มาแล้ว อุ๊ย ระวังระวัง ระวังจ้ะพี่ เจ็บจ้ะ ตาต้าบินแล้วจ้ะ
An ally has been defeated.
เอา
An enemy has been defeated.
ไม่เกี่ยวโดนผมทุกรอบเลย
สวยงาม
An
เหมือนมัน เห็นอะ
สวยงาม
enemy has been defeated.
<laughs> หิว
เกี่ยวโดนผมทุกรอบเลย
กลางแตก ไหม ไม่แตก
Double kill.
ไม่แตกกลางไม่แตกกลางไม่แตกแต่ล่างเลยจะแตก
ยังไม่ห้านาทียังไม่ห้านาที
Life's but a dream.
เดี๋ยวผมไปล่างให้เดี๋ยวผมไปล่างให้
Your team has destroyed a tower.
เหมือนไม่เห็นนะไม่เกี่ยวโดนทุกรอบเลยไอ้
<laughs>
Ultimate.
มีหน้าเหมือนมันรู้อะ
ใจร่มๆฮะ
Ability one is ready.
ข้าจะเก่งก็ได้พี่อ่านใจได้อะไรเงี้ย เราก็ต้องอ่านใจเขาเหมือนกัน มาแล้วค่ะพี่
ไม่ไม่มี flicker นะ
Is not ready.
<laughs>
เอาเวลาดันเวลาดันเวลาไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยว
ลิกเตอร์ไม่ได้อยู่ในพุ่มอ่ะเมื่อกี้
A fox
มันก็เลยไม่ออกมา
เอ้า เหรอ
tails.
ใช่ใช่พี่หลุดพุ่มพี่หลุด
เอ้าเหรอ
Satellite tails.
พุ่ม
เอ้าอะไรวะแย่จัง
หนูก็ว่า เอ๊ะมันเป็นกลยุทธ์หรือเปล่า
ขู่ไงเขาเรียกว่าขู่
อ่า
เขาเขาไม่เป็นกลยุทธ์หรอกเขาเรียกว่าขู่เอ้ยมี flicker มี flicker นะมี flicker นะ
ไม่เอาไม่เอาพี่ขู่ไปเฉยๆ
ผมยืนนอกพุ่มเลยเนี่ยเขินเลย
พี่อยู่นอกพุ่มเลย พี่ต้องดู stream หนูอ่ะ อุ้ยลั่น
เอ้าเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อนไม่มีคลิป
เฮ้ยจะตายปะเนี่ย
ไม่ตายไม่ตายทันโย
โอเคไปสุดไปบนเดี๋ยวนี้มันจะเห็นอีกไหม
ไม่เห็นพี่ไม่เห็น
โอ้
ไม่เห็นหรอก
สลับครับเออไบโอมาล่างเฮ้ยหรือไบโอลงไบโอลง
Through forest or meadow.
ลำไปกันลำไปเฮ้ยสตาร์บิวไปขึ้นสตาร์บิวไปขึ้น
Ally has been defeated. An enemy
ได้หมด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 
ช่วยอยู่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 นั่นแหละกลาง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 
Move on.
เคลียร์กลางก่อน เร็ว
Your mates will surely help you.
ดัน
ปิดปิดได้เลย
ดันบนเลยดันบนไปเลย
โอ้โห คีปก็ไม่มีเลือดอีก เจริญพรญาติโยม
น้องไม่วัดตรงนี้ แล้วตัวอะไรวะ
เฮ้ย
ตีป้อมตีป้อมตีป้อม
หนูไม่ได้ตั้งใจ หนูไม่ได้ตั้งใจ โอ
ตีป้อมสิโว้ย
้ย
เรียบร้อย
หนูก็จะตีป้อมนั่นแหละแต่มันเข้ามีหน้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว้าว
ให้ลมตายให้ลมตายดีแล้ว
ว้าว ว้าวว้าวว้าวมันหนี มันไม่กล้าเล่นเท่าไหร่ มันจะมาวางกับดักแน่เลย วางยังวะ วางยังวะ
น่าจะอยู่หน้าพุ่มเอลขวา
นั่นแน่ กะวาง
เรียบร้อย
กะวาง ไม่ได้วาง ไม่ได้วาง
พอเล่นบนพอเล่นดันบนได้นะเดี๋ยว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 กันล่างให้กันล่างให้
ผมสแต็ก
มาดิมาดิโอเมนมากันปะล่ะ
กินข้าวอยู่บ่เล่น ขอโทษนะที่ได้ยิน
แทงให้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 มาดิโอ้ยเหี้ยเชี่ยกูโดนขัง
อุ้ย
บ๊ายบายลาก่อน
An ally has been
ไว โอ
ดับเบิลคิวด้วย
defeated.
แชร์แล้วสุดๆแล้ว
Enemy double kill.
ใจเย็นพี่
ขอโทษครับ
Dominating.
ถอยเร็วถอยเร็วถอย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 
โดนขังครับโดนขัง
ปิ้ว
โทษครับโทษครับ
Life's but a dream.
Your tower has been destroyed.
ปลอดภัยดีค่ะ ใช้สิทธิ์ประทองโอเค แรงอะไรเหรอครับอ่าคอนดาวเดียวเองค่ะพี่
Life's but a dream.
หนูตกไปอยู่คอนหนึ่งดาวเองครับ ซีซั่นนี้หนูตกคอนไปสองรอบละ หวังว่านี่จะไม่ใช่รอบที่เด็ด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 หวังว่านี่จะไม่ใช่รอบที่สาม อุ้ย เฮ้ย
Ally has been defeated.
บ้าบอ บ้าบอ
Legendary! Shut down!
บ้าน่าเราเจ็บขนาดนี้ อย่านะ อู้เราทำได้แค่นี้อะทุกคนเราขอโทษ
Enemy ultimate!
พี่ก็สามารถเข้าทันได้
Their song do I cause,
ข้างล่างค่ะ ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างไม่มีคนกัน
for I run on soft paws.
ไว้
An ally has been defeated.
ข้างหลังฟรีอยู่
Shut down!
ว้ายมันจะบินไหมเนี่ย
Legendary! An ally has been defeated.
เฮ้ย ข้างล่างน่ากลัวจริง วิช่วยไม่ได้นะ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ตัดเลือดออกไปแล้วค่ะพี่
Enemy ultimate.
หนูออกชิ้นที่สองเลย
Life's but a dream.
อ๋อ ดาบชมพูเหรอ
Rejoice now, you can.
ดาบชมพู
It is me,
ฟอเรนก็ออกให้แล้วนะ
Liliana.
ตัดเลือดสองชิ้นแล้ว
White,
ระวังโต
all bathed in pure white.
โอ้โหใจเย็นๆเด้อ ใจเย็นเด้อพี่เด้อ ฝั่งข้ามเขามีกันสี่ห้าตัว ฝั่งเรามีกันสามเองพี่
Life's but a dream.
Enemy onslaught.
ข้างหลังบินมาละ
Retreat.
โอ้ my god
Enemy double kill.
ฝั่งตรงข้ามครบตี้
Rejoice now.
Your team has destroyed a tower.
You can. It is me, Liliana.
ที่มันต้องกลับสักคนสองคนนี่แหละมากันบ้านน่ะ
ขัดแดมอย่างหนักขัดแดมอย่างหนัก
กันนายเลยกันนาย เลย
Your team has destroyed a tower.
กันนายเลย
มันกลับไปสองคนละ
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ขาดแดมอย่างหนักขาดแดมอย่างหนัก
An enemy has been defeated.
แล้วแล้วแล้ววินุด
Your tower has been destroyed.
A fox with nine tails from Earth's satellite hails.
ระวังป่าแถวฝั่งซ้ายมือนะคะน่าจะอยู่
An ally has been defeated.
เคน่าจะอยู่นี่มังกร ไปละ เดี๋ยวมาดูสองทุ่มสิบนาทีค่ะ <laughs> พี่พี่มาสองทุ่มครึ่งนะ
Through forest or meadows,
น่ารักจังครับขอบคุณครับ
a friend of the shadows.
ใช้สิทธิ์รหัสลูซิเฟอร์รับแซบไม่ไม่เห็นมันวางแท็บเลยอะแปลกมาก แอบเปิดเปิดพุ่มดูหลายๆพุ่ม ใจเย็นใจเย็นบัตเตอร์ไฟใจเย็น
Ne'er sound do I cause, for I run on soft paws.
ไม่กล้าดูพุ่มขวาเลย
Enemy dominating.
น่าจะยาก
Life's but a dream.
เรารับลึกดีกว่าไหม
An enemy has been
ได้ได้ได้ถ้าอย่างเงี้ยต้องเอาละ
double kill. Double kill. Triple kill.
จบเลยครับลูกพี่ โอ้ยเดี๋ยวเขาป้อมตายเว้ย
Your team has destroyed a tower.
จบเลยครับพี่ชาย บาย
Your team has destroyed a tower.
แกไม่ทันแกไม่ทันแปดวิแกไม่ทัน
จบทันจบทัน
เฮ้ยหนึ่งทุ่มแล้วนี่หว่าไม่วิ่งเหรอ
Victory!
เย้ ขอเล่นด้วยได้ปะครับใครอยากเล่นกับวิเราเข้ามาตามในห้องเลยค่ะ
The world down here is so much more.
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีค่ะ ปลื้มปลื้ม สิบศูนย์สิบสกอร์ดีมาก